ต่อมานะครับเป็นวิชาการงานอาชีพ การงานอาชีพวันนี้นะครับครูไม่ได้ให้ใบงานไปนะครับเดี๋ยวครูจะสั่งใน ใบงานหลักไปในหน้าแรก แต่ทำในแบบฝึกหัดเล่มนี้ครับนี่ ทำในแบบฝึกหัดเล่มนี้ที่เป็นการงานอาชีพที่มีรูปมะละกอมีรูปพริกมีรูปผลไม้มีรูปผักเนี่ย นักเรียนก็เปิดไปหน้าที่ หน้าที่เก้านี่นี่หน้าที่เก้าว่าบ้านตัวเองมีสมาชิกในครอบครัวคนไหนบ้าง นักเรียนก็ดู นี่ว่ามีครอบครัวคนไหนบ้างก็ขีดถูกหรือระบายสีได้หมด ง่ายๆพอเรียนทำเสร็จแล้ว นักเรียนก็เปิดไปหน้าที่ สิบครับ หน้าที่สิบนี่หน้านี้ ให้คุณพ่อคุณแม่อ่าน และก็เอา พยัญชนะที่อยู่ข้างหน้าข้อความเนี่ยเอามาเติมด้านล่างนี่ สมาชิกในบ้านนักเรียนอย่าลืมเขียนด้วยนะครับสมาชิกในบ้านนักเรียนมีใครบ้างเอาแค่สี่คนพอหลักๆนักเรียนก็เลือกมาสี่คนมีแปดคนก็เลือกมาสี่คน มีเยอะก็เลือกมาแค่สี่คนพอครับและนักเรียนก็ดูที่ว่าใน ในข้อความเนี้ย เนี่ยในข้อความเนี้ยครับ ใครทำอะไรบ้าง อ่า นักเรียนอย่าลืมนะครับง่ายๆขอบคุณครับ